ฉายาเทรนเนอร์ฝึกปลดปล่อยแล้ว
สวัสดีจ้าเราเอง Lucario Tv วันนี้จะมาเล่นเกมโปเกซีกา
รถเราพอไหม
เอาเอาโปเกซีกาไปเลยโอ้
เอาพูดเลยอันนี้กูกูกำลังเพิ่งเลิกเล่นเลิกเล่นเพิ่งจะโหลดมาเล่น
นะแป๊บนึงนะมันมีข้อผิดพลาดโอเคมาแล้ว
อืมกูก็ยังเลเวลยี่สิบนะ
ฮะ
กูก็เลเวลยี่สิบ
กูเวลยี่สิบสี่
กูอยากให้ลิกูอยากให้ลิซดอนกูกาล่างเป็นลิซโด
มึง
เออไม่ต้องกลัวด้วย
นะ ตอนนี้ก็ได้มิวมาเดินอวดทุกคนแล้วนะฮะทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยได้มิวได้ไงโอ้โห
โอ้ได้มีได้ไงกูก็บอกไปว่าอีเวนต์เว้ย
เออใช่
ตอนนี้
นะ
คุณโนเกียใช้ชื่อคุณอมสินใส่เครื่องผมนะครับ
วันนี้ วันนี้
กันออก
ตอนนี้น้องๆเขาติดตามเลยครับอีเหี้ยกูอยู่ตรงไหนเดินมาตามกู
เล่น วันนี้เล่น
ฮะ
เหมือน
เห็นไหมมึงโนเกียนะมึงตั้งชื่อคอยโอทีมึงตั้งชื่อกูแล้วก็มีคนติดตามแบบไอ้นี่
กูว่าแล้วเหี้ยเดินไกลมา
คิดว่ามันเป็นกูอ่ะ
เออพี่ไป ไม่ได้ตังค์พี่อม
เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนคลับกูก็ตามมึงหรอกไอ้สัตว์
เนี่ยอีเหี้ยอยู่ข้างหน้ากูเลยอีสัตว์
โอ้แฟนคลับต้องขอบุญเพื่อนแน่เลย
เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยออกไปข้างหลังกู
นะตอนนี้สู้กับยิมไฟ
เออมันตามมึงไปไปเอ้ย
เฮ้ยกูสู้กับอีตายิมไฟแล้วอีตายิมไฟมันมีฟีนิกซ์ว่ะ
มึงก็ตามมึงไปนอกห้องกระจอกกระจอก
ฟีนิกซ์พ่อมึง กูฟีนิกซ์
เฮ้ยลิลิ
ไฟเยอะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยอมลิสะดวกไหมว่าเมื่อกี้นี้กูเห็น
เออแล้วไฟอยู่
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ฟินิกห้อง
มีแต่คนตาม
มิวโคตรโหดเลยมึงรู้ไหม
โอ้ยเหี้ย
ตามห้องมาไป
ไม่ได้ตามเลย เอารอการโหลดครับ
นี่ฝนดาวตกของมิวเออ อีมิวโคตรโหดเลย
มึงอยากรู้ไหมถ้ามันจะกลายร่างมันจะเป็นอะไร
แหร่กลายเป็นมันมันไม่กลายร่างนะมิวอะ
อีอ้อมมันทำเหี้ยของมันวะ
อ๋อมันโหลดอยู่นะ เราลองเชื่อมต่อเน็ตอยู่นะ
เนี่ยมันมันเนี่ย
เพราะว่าพวกเราเพราะว่าพวกเรามันดูเน็ตกันเน็ตบ้านพวกเรามันกากครับ ใช่อันนี้เรากำลังเรียนพิเศษอยู่โคตรกากเลยเน็ตบ้าน
ไม่ใช่ เกมเกม
ใช่
โอ้ยเหี้ยบังหน้ากูอีสัตว์กูจะไปเล่น
ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในห้อง cast เกมอยู่
ให้เกมห้อง
<laughs> อยู่
โอเคโอเคบ้างเลยโอเค
แล้วห้อง cast เกมเน็ตโคตรกากเลยฮะ
โอเคบ้าง เฮ้ยไปเดากูไหมเยโดโอ้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจ่ายเงินให้
อย่างที่เคยฮะคลิปนี้มีคำหยาบ
เดาไหมเออ
นั่นไงเดาไหมอะไรมึง เฮ้ยถ้าเราสู้กับลิซาดอนกับชามันเดอร์เราเลยได้กางเกงใน กางเกงในกับส้มตำ ไม่มัน
กางเกงใน
ไม่มันคล้ายๆกับส้มโอเนี่ย เด็กหัวเราะครับอะไร
โอ้โหกระทืบมันแม่งเลยลูก
อีลูก
นี่กระทืบมัน โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อีลูกเทวดา
ยอมดูมันมันกำลังจะกลายร่างใช่ไหมเนี่ย
เออมั้ง นี
นี่จะร่อดใช้ธาตุไฟ
นี่สะดูกู เออ
จำพ่อ
โอ้ยเมื่อกี้
จำพ่อมึงดิ
ชิบหายโอ้ย
ในขณะนี้แล้วก็แพ้ยิมไฟไปแล้วนะเราต้องอัพอัพอัพเออ
กูจะไปกูจะไปโลกมนุษย์
อัพไม่ได้ฮะ
อ้าวไอ้ตัวแมลงมึง กลายร่างหรือยัง
กลายร่างแล้วทำไมเหรอ
โอเคไปเท่ากับกูไหมโอเค
ก็เป็นตัวผีเสื้อแล้ว
ของกูก็เป็นแล้ว
ไปเท่ากับกูไหม วันนี้มึงจะไปเท่ากับกูไหม
กูได้เจ็ดจุทายอ่ะ
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปได้
ฮะอะไร
ยังดีเลย
ไอหื่นเลย
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูไปหาหวยก่อน
มันหื่น มาสู้ต่อ สู้ต่อครับ
หัว
ผมหวังว่ายิมนี้อาจจะใช้ธาตุน้ำ
ให้จะไป
ถ้างั้นเราเปลี่ยนกับลิซาโด
ปิกาจู
รับเขาบอกให้รับ
กูอยากได้ปิกาจูมึงอย่ามาเสือก
เอาพี่ปายต้อง
เขากองปั๊มใครพี่เศร้าไป
ต้องรับอันที่สองถึงจะได้พิกาจู
มันบอกก็ไม่เสือกก็ได้ถ้ามึงจะทำอะไรให้ทำอีเวนต์อะไรกูก็ไม่ได้หรอกอ้ากูขอโทษ
เขากองปั๊มใคร ตากล้องไปแต่นั้นรักที่เราได้พบกัน
แทมดาแดแดม
พี่ตักพี่ตากองอดผสมพันบอกรักกับแฟนไปแสนนาน
เฮ้ยลิซาดอนไอ้เหี้ย
อย่าเก็บเวลาเอาไว้ตรงนี้
กูอยากได้
ที่ประเดียวนี้
กูย
ไม่อยากเจอชะตาเดียวกัน ไอ้กูก็คิดว่ากูจะไม่ได้เจอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา
ครับคุณครูคอมนี้เอาไว้ทำอะไร
อ๋อตัดเวลาแป๊บ ตอนนี้เกิดการแย่งเน็ตกันแล้วนะคะ
เอาไอ้สัตว์ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตอนนี้นะคะคุณหอยทากคุณนะคะมีเน็ตที่ลื่นที่สุดแล้ว
เฮ้ยเยโตใครวะกูเข้ามาได้แล้ว
เย็ด
จะได้รับม่อนแล้ว
แมว
คอยแม่งกูมึงแพ้กูอีสัตว์จารย์
มึงด่ากูเหรอ
จะได้รับม่อนเด้ พี่นก เอ้ยใช่พี่ปลายจะได้รับม่อน
มาฮะ เดี๋ยว
หักคอมึงหักคอ
อยู่ในนี้กูมีม่อนเยอะสุด
ใช่
ถ้าชนะได้นะนะ หรือไฟฟ้าหรือวะ
อี อีกตัวครั้งนี้กูว่าให้มึงใช้ วิชาจับเดา
เออ
หรือไฟฟ้า
เออ
กูจะเรียนร่างบักจู
มันเป็นหินที่ให้พี่กาชู
ชิบหาย
ของกูนานเวลมันก็เกินแล้ว แต่กูนั้นต้องทำภารกิจไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
นี่ครับพี่โตครั้งนี้ เอาอีเหี้ยนี่กูหลุดเมื่อกี้นี้
เราไปทำภารกิจอย่างอื่นกันเถอะทุกคน
อืมมึงทำไมเก่งมากอีหลาน
ไป มึงด่ากูว่าอีหลานเหรอ กูไม่ใช่หลานมึงนะ กูเป็นเพื่อนมึง
อีเหี้ยกูด่าในโทรศัพท์กูอีสัตว์
เหรอ อู้เมื่อกี้ว่าน้ำมาด่านยาได้ไง กูโคตรปวดหัวเลยตอนนี้
มึงแพ้กูแล้ว
เจ้าสเลียฉันได้ข่าวว่านายหิวข้าวนะ
อีสัตว์จารย์ อย่าต้องขอบคุณอีสัตว์จารย์
มันชื่อว่ากอโกด
เฮ้ยยอมรับเลยได้ไหม
ไม่
ตกลงครับ
รับเลย มึงได้ไซแล้ว มึงได้พี่ไซแล้ว
เป็นการล่างเป็นอะไรก็ไม่รู้
มวย
กลายเป็นโกดาไซ
กูนะ
เฮ้ยกูอยาก
กูอยากขี่ไคโอกากูก็อยากขี่ไคโอกาเหมือนกัน ตอนนี้นะคุณโนเกียนะคะเขาเกิดความบ้าไคโอกาอุ้ยลาติโอส
ไม่ไอ้นั่นก็ตัว มาแล้วเพื่อนกูฮัส
พัดสม
เฮ้ย
ซัมกำดา
ทำไมขี่เอ้ยฮัตซัมไม่ว่าหล่อ ไอ้หล่อเหรอไอ้มันชื่อฮัตซัมวะ
เฮ้ย
พัดสมกำดา
เฮ้ยโตเร็ว
นะ
ตกหนุนดาว
ได้แผ่นมาแล้ว
ไปแม่จะเลยเน็ตรูดิน
เปิดของ ขวัญนะ
โอ้ย
กูตอนนั้นกูไปสู้กับเซคัมกูชนะมันแล้วแต่ว่ากูไม่ได้เซคัม
กูเล่นเหรอ ป้าไปนั่งข้างนอก
ได้ของขวัญแทนใช่ไหม
ไปนั่ง
ใช่
เออ
มึงได้สู้แล้วใช่ไหม
มาทำไมป้า
โอ้ได้ลูกโอ๊กสัตว์เอ้ย
เอา
เอาเลยพวก
อ่า
พวกเราก็คุณเล่นเก่ง
แม่จ๋าหนูอยากได้ลูคาริโอ
ที่เรารู้นะคะ
หนูอยากได้ลูคาริโออ่ะแม่
เฮ้ยกินโตกูได้แล้วพูดเล่นอีสัตว์
อ้าวเยอะโตเหลเหรอ
เนี่ยอ้อม
เวลมึงไง
ตัวข้างหลังมันเนี่ยมีแล้วกูอ่ะ อ้อมแต่กูขายไอ้เนี่ยทิ้งตัวเนี่ย่
แม ริโอรู้
ลีโอรู้พ่อมึงตาย
เวลเก้าแล้ว
นี่ลุงมันน่ารักแล้วก็โหดด้วยมึงเห็นไหมเนี่ย
เอาลิซาดอนหรือเวลเท่าไหร่แล้ว
นี่มึงดู
เดี๋ยวไปดูเวล เวลหก
ไม่รู้เรื่องเลย ว้าริโอรู้
เดี๋ยวมึงดูเมื่อกี้กูเห็นลิซาดอนกู
นี่
ไอ้ลูคาริโอเอ๊ะทำไมเต้นท่าตุ๊ดแบบนั้นมึงเห็นไหมลูคาริโอ
เอ้นี่อ้อมเห็นปะ
โนเกียมึงเห็นไหมลูคาริโอเต้นท่าตุ๊ดน่ะ มึงเห็นไหมไปกูให้ดู อ่า
หัวใจ
เห็นปะ
นี่ลูกไฟวิญญาณอ่าท่าวิ่งนะจ๊ะนี่ข้อศอกเออเขา ลูกไฟวิญญาณโอ้ท่าตุ๊ด
ดูท่าตูด
เฮ้ยทำไมมีแต่คนด่าลูคาริโอกู กูจะดูเมกาลูคาริโอบ้าง
ในน้ำเลย ตาย
ตอนนี้เกิดอาการนอกเรื่องดูลูคาริโอนะฮะ
ตายเนี่ยดูฮะ
ลูคาริโอเดาสาบมา
นี่นี่กูจะดูเมกาลูคาริโอมันมีท่าเฮียอู้ท่าพลังเมกา โอ้
เฮ้ยโยม
เฮ้ยลูคาริโอน่ะ
โยม
เมกา
โยมดูเจ็ดจระเจ็ด
เมกา
มึงเห็นไหม
จระ
โนเกียโนเกียดูนะ
เจอเมกาเลย
จับมัน
กูให้ดูนี่ลูคาริโอ
เมื่อกี้โยมมึงดูอะไรเนี่ยมึงดูเห็ดจระ
เออ นี่มึงมึงลองดูนะ ไอ้เหี้ยลูคาริโอนี่มัน
ตาย
เหมือนจอห์นซีน่าเลยไม่ใช่
บาทเดียวไม่ตาย
นี่ นี่อีตัวเฮียนี่แหละเมื่อกี้ลูกมันอยากเป็นน่ะ
กูโคตรเกิดอาการนอกเรื่อง
เลย เนี่ยตายแล้ว
ครูจี๊ด
อันนั้นออมอะอะไรวะมันมันเป็นหูนั้นน่ะ
ข้าไม่ตาย
มันเป็นครูจี๊ด
ตูม
มันเรียนแบบมาจากสาวสองปาก ฮะครูจี๊ดสะสมนุ่นเหรอ ไอ้เหี้ยคำหยาบครับคำหยาบเต็มคลิป
กูอยากไปโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูอยากไปสัตว์เอ้ย
กูสู้กับคริสตัลพลังอยู่ ตอนแรกๆกูคิดว่าเลจิไอ
เอาแล้วผม
หมวย
หมดเกลี้ยงเดีย
พวกเราเนี่ยฮะมันพวกเราเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องโปเกมอนเนอะ
เอาเน็ตเน็ตเน็ต
แต่พวกเรา
เน็ตจ้า
โอ้
พี่เกียร์ยัง
อะ
งั้นกูก็ไม่เอาไอ้ห่านี่แล้วท่าปกติไอ้กากเอ้ย
เอาปกตินึกว่ามันใช้ท่าไฟได้ ท่าพืชก็ได้ท่าอะไรก็ได้
ไม่มันท่าปกติ
เพราะมันเป็นเทพ มึงทำไมไม่เอาอาเซอุ
เอา Lucario แทน
เย้ ไหนมึงเอามึงเอาเหรอ เอาเหรอ
ไม่กู กูจะหาสะสมชิปสั้นอยู่
กูสะสมเนี่ยคริสตัลเนี่ยกูไปตีกับคริสตัลอยู่เนี่ย
ชิปสั้นหรือว่า
เย้
คริสตันรูปลิโอรุเด้
โอ้ยอันนั้นมันจิ๊กซอว์ไม่ใช่เหรอ จิ๊กซอว์ลูกเดียวรู้
ไม่นะมันคือ มึงถ่ายคลิปยัง
กูทายอยู่เนี่ย มึงว่ากูไม่ทายเหรอ
นี่โอมกูฟิตอัพได้มึงดู
ทำไมมึงไม่ถามกูตั้งแต่แรก
ของกูฟิตอัพได้อีสัตว์
มึงก็นี่เอามันไป
กูแบ่งให้มันกินแล้วอีเหี้ย
มึงจะผสมพันธุ์มันไหม
ผสมเลย
เย่มันมันมันต้องผสมพันธุ์กับไอ้นี่
บวก
มันต้องผสมพันธุ์กับไอ้คู่หูมึง
อีดอก
เออ
ลูกนี้เฮ้ย
เออ เรามาสู้กับสเกดาดู
ยูดูแล้วก็อะไรต่อเอาเหี้ย
แล้วก็เอ่อพอออกไปเดี๋ยวโปเกมอนก็จะออกใคร
ใครก็ได้มาเพิ่มคนเพื่อนดิ
รอรอ
โอ้ยเฮียลุมเต็มเลยอีสัตว์
นั่นไงน่ะมีแต่คนคิดว่ากูเล่นมึงอ่ะมึงโนกไออีหอยทากควงมันตั้งชื่อพี่กัญชาว่า
กัน
ออม
กันออม
กัน เออกันออมแล้วเราก็ชื่อว่าออมแล้วแล้วถ้ามีแฟนคลับกูเล่นล่ะแล้วเขาก็เฮ้ย Lucario Tv แทนที่จะมาสนใจ
โอ้ยเฮียแฟนคลับ
ออมหนึ่งสองสามแทนไม่
โอ้ยเฮียเลย
มันไปสนใจกันออมกูนี่แหละออมหนึ่งสองสาม Lucario Tv เดี๋ยว
เมื่อกี้เป็นซื้อใหม่ป่ะฮะวะ
กูนี่แหละกันออม
มึงไม่ใช่กันออม
บักฮานี่กันออม
มึงมันกันดาดิซึน
โอ้ยเฮีย
ได้กันเดลเซน
ยอมดูน้องสาวไปกับพี่ไปเดี๋ยวพี่พาไปแวนนะ
โอ้ยนั่นมันแก๊งล็อกเก็ตแก๊งตัวร้าย
เราไปบาบูแม่ ขนาดนี้
ล็อกเตอร์มาจับมึงข่มขืนเด้อ
พี่กูต่อยปากมึงก็น็อกละ
มิวสู้ลูก
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย กูขอไปติดตามแฟนคลับมึงก่อน น้อง
มึง
น้องไปกับพี่ไหมน้อง
ดูมันก็แบบ
เป็นคนเฮียเลยกูมานี่เลย
ขณะนี้ใน
โอ้ยยอมยอมยอมดู
ขณะนี้ในห้องแคสเกมของเรากำลังมีคนดูดเน็ตฮะ
ดู อิสลมบัก
ใครดูดใครดูดใครดูด
โอ้โหตอนนี้
ไอสองคนนี้แหละมันดูดเน็ตเราอะ
ตัวเฮียค้าง
กูออกก็ได้
ไม่ต้องออกก็ได้มึง
ค้างค้างค้าง
ปากมาแล้ว พองได้
ตาคนนี้
เย้
บาย